ว้าวหมูสามชั้นทอดสูตรพี่กรณ์
กินกับน้ำพริกหนุ่มค่ะสูตรพี่แคท
เราจะเตรียมน้ำมันให้มันร้อนก่อน เนี่ยขาดอีกแล้ว
เดี๋ยวมันจะขาดอีกมานี่
นี่เห็นไหมเขาต้องมีสูตรเปิดจุกน้ำมันนี่
เห็นไหม พี่แคทจะเอาไปใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปพี่กรณ์ก็จะเอาหมูลงมาโรยเกลือแล้วตากล้องรู้ไหมพี่กรณ์ทำไมใส่เสื้อทำงานมาคือเมนูนี้เหมาะสำหรับช่วงสงกรานต์พอดีลองเอาไปทำดูนะครับพี่กรณ์จะใช้เกลือแบบภัตตาคารเหมือนเดิมครับนี่กระตบตบตบพี่กรณ์ว่ามันจะเดือดพอดีละพี่กรณ์จะเอาลง ว้าว นี่
ถ้าเราไม่ได้หมักอย่างอื่นไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรอ่ะมันจะเหลืองสวยหรือว่าจะใช้ไฟเพิ่มก็ได้
อ่าเพิ่มไฟนิดนึงเพิ่มไฟหาน้องบูมดีไหมระหว่างรอหมูทอดน้ำพริกได้ยัง
เพิ่มไฟอีกนิดนึง เอาลงหม้อแล้ว
ต้องกลับไหมต้องกลับใช่ไหม
ก็ดูเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เราทำเสร็จกลับบ้านเลยไหม
<laughs> อะไรเหรอพี่กรณ์
<laughs>
เริ่มเหลืองแล้วค่ะ
เราต้องทอดแบบกรอบๆใช่ไหมสองรอบใช่ไหม
ใช่ เอาสองรอบก็ได้ระหว่างรอหมูนะคะพริกเราได้แล้วก็จะลอกเปลือกมันออกแล้วก็เอาไปตำนะคะเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้รอโขกใช่ไหม
ใช่เอาไปตำ
โขกอันนี้เรารอให้มันโดนอากาศนิดนึงแล้วก็เอาไปใส่รอบสอง
สูตรพี่แคทจะใส่แค่ปลาร้ากับผงนัว
มาครับทุกคนพี่กรณ์จะทอดรอบสองครับใส่ลงไปเลย เนี่ยเริ่มพองตัวแล้วครับทุกคนเดี๋ยวรออีกสักพักมันก็จะลอยตัวถ้าหมูลอยตัวขึ้นมาอย่างนี้ก็คือได้ละนี่เป็นเลย ทำเสร็จทุกครั้งต้องปิดไฟทุกครั้งครับเพื่อความปลอดภัยเสร็จแล้วครับผมหมูสามชั้นทอดกรอบสูตรพี่กรณ์
น้ำพริกหนุ่มค่ะสูตรพี่แคท
ไปดู เอ เอส เอ็ม อาร์ ในช่อง Lovepotion ครับ